พนมรุ้งภูมิใจเสนอ
เยอะไหมขอดูหน่อยดิพ่อ
อ้าวเยอะครับ
โอ้ ย
โอเคครับ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับเมนูปลาย่างราดซอสน้ำมันสมุนไพร
พนมรุ้ง CheatDay เขตปลอดอาหารคลีน อร่อยวันนี้ไปตายเอาดาบหน้า
สรุปวันนี้เราจะทำอะไรกิน เพราะว่าเราไม่ได้รับการบีบอะไรเลยว่าเราจะทำอะไรกิน
ใช่
ไม่ได้รับการบีบกระทั่งว่าชุดไม่ต้องใส่ชุดเชฟมาเลย
เขาบอกยังไงก็ได้ใช่ไหม
เขาอาจจะบอกให้นั่งรถเล่นมาเปล่าพี่โอเนี่ย
นั่นดิ
พี่แล้ววันนี้สรุปว่า
เราจะทำอะไรกินวัตถุดิบทำอะไร
เมนูอะไรอ่ะ
วัตถุดิบเป็นปลา
ปลา
เฮ้ยไหนปลา
ต้องไปหาเอง
ฮะ
ฮะ
ตกสิครับ วันนี้พี่มีมีกูรูเรื่องของการตกปลามาสอนทุกๆคนในการตกปลา
โอ้โห
ตกเลยเหรอ
ย
ตกปลา
แล้วถ้าตกไม่ได้ก็ไม่ต้องกินเหรอ
Yes sir.
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ พนมรุ้ง CheatDay
ชีเด เพจปลอดอาหารคลีน
อร่อยวันนี้
ไปตายเอาดาบหน้า
ครับผม
ใช่แล้วสรุปวันนี้เราก็จะทำปลา พี่เขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวเราต้องไปตกปลาแต่พวกหนูไม่มีความรู้เลย
ครับผม ฮะ
แต่ว่าทางทีมงานอ่ะเขาเชิญเซียนอยู่คนหนึ่งมาเซียนคนนี้ตกปลามาเจ็ดราตรี
ครับ โอ้โหย
เฮ้ย
ไม่ได้สักตัว
ใช่ไหมเรายังกล้าเรียกเขาว่าเซียนอีกเหรอ
<laughs> งั้นวันนี้เรามาเชิญเลยครับเซียนโกะเจ็ดราตรีครับผม
เบ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ และนี่คือพี่โกทำเป็นมานานแล้วถูกไหมคะ
อ๋อ เพิ่งทำเป็นเมื่อกี้เองครับ
อ้าว
ผูกไปนะครับ ตอนแรกนะครับเอาเอ็นออกมานะครับกางออกนะครับนะครับ
ครับ
มัดนะครับ มัดให้แน่นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ต่อไปเราก็จะใส่ทุ่นนะครับ
ขอมีดหน่อยครับขอมีดหน่อยครับ
มีด
ที่ตัดเอ็นหรือมาตัดค้อผมมาเนี่ย
โอ เออ
ท้ายนะครับ เราใส่เบ็ดนะครับ ต้องมองให้ดีนะครับ ให้ตรงนะครับ
แล้วปกติจะใช้เหยื่ออะไรในการตกปลาพี่โกะ
ทีจะผมก็จะใช้เป็นไส้เดือนนะครับครับ
อ๋อ
ไส้เดือนอ่า
ครับผม
แล้วก็ไม่ทุกทีอะค่ะ
ก็น่าจะเป็นพวกตับไก่พวกเครื่องในไก่ครับ
อ๋อตับตับตับ
อ๋อตับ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 
ตับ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 
ตับตับ
อ่ะ
มาครับ
แล้วก็เราเราได้เวลาไปตกปลาแล้วหรอ
อ่ะ
ตอนนี้เรามาครับได้เหยื่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้ว
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาตกกันเลยครับเหยื่อไปแล้วนะครับ
มาครับ
อ้ามันหนักอ่ะ แล้วหนูต้องอยู่อย่างนี้จนกว่าจะตกได้เลยถ้าหนูมันไม่นักตกปลาเลยเนาะจริงๆ
นั่งยองๆนั่งยองๆก็ได้
เชฟโอเชฟโอตรงนี้ปลาเยอะเชฟ
ครับ โอเคโอเค
แต่ผมมันตกไม่ได้นะ
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อ
Seventy-five years later.
เฮ้ยหนูตกได้หนูตกได้ ต ไม่ได้แล้วอ่ะ เชิญครับ หมดกระบะแล้วครับ ไม่ได้สักตัวเลยครับ
แล้วไงต่อเลย
แล้วเหยื่อหมดแล้ว อ้าว
อ้าวลุงทำอะไรครับ
ลุงทำอะไรครับ
ตะข่ายครับลงตะข่าย
ลงตะข่าย
ลงตะไคร้
ลงตะข่าย
ตะข่าย
ลุงลงตะข่ายดักปลาไว้เหรอครับ
ปลาครับดักปลา
โอ้ย
ว่าแล้วทำไมปลาผมไม่กิน
ว่าแล้วทำไมไม่ได้
โอ้
โอ้โห
นี่เลยก็ว่าทำไมไม่กินเบ็ดเราเลย
โอ้โหดีเลย เซียนโก้หายไปไหนเนี่ยเซียนโก้
เซียนโก้
เซียนโก้ พ่อครับงั้นรบกวนพ่อเก็บปลาพวกนี้มาให้ผมหนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปทำอาหารแล้ว
ครับ
นั่นค่ะครับใช้บ้านเขาก็ใช้ใช้เขาอีก
โอ้ครับ
ข้าวเยอะครับ
โอ้ ย
เย้
โอเคครับ
ครับ
เราได้ปลามาแล้ว
เยอะมากเลยเนาะเมื่อกี้
ใช่ เดี๋ยวเรามาเริ่มขอดเกล็ดควักไส้กันก่อนจะเอาไปย่างโอเคครับปลานะครับเราเอาขึ้นมาซับน้ำนิดนึงซับเมือกมานิดนึงเพราะเดี๋ยวเราต้องขอดเกล็ดเขานะครับ แล้วจุดประสงค์การใช้นะครับคือถ้าสมมุติว่าเราเอาไปเผาเกลือก็อาจจะไม่ต้องขอดเกล็ดก่อนเผาไปได้เลยแต่นี่เอามาย่างเพราะงั้นเราก็ต้องขอดเกล็ดเขาก่อนวิธีขอดเกล็ดก็คือไม่ใช้ช้อนสเตนเลสนะครับขูดสวนกับนะครับก็ขูดไป
อย่างรุนแรงเลยเหรอคะพี่โอ
ก็ต้องออกแรงนิดนึงครับพอทำเรียบร้อยปุ๊บเราก็เอาเขาไปล้างน้ำทีนึงก่อนจะมาควักไส้นะครับ
พี่โอแล้วเรามีวิธีการทำให้แบบปลามันไม่เมือกก่อนเวลาขอดเกล็ดไหมคะ
นิดนึง คือบางคนก็เอาไปล้างเกลือ
เชฟโอครับแล้วอย่างนี้ปลาที่เราจับได้อย่างนี้ครับเขาเรียกว่าปลาอะไรครับเชฟ
ครับ ครับ อันนี้เมื่อกี้ถามพ่อมาคือปลาท้องขาว
อืมอ๋อท้องเป็นสีขาว
ครับซึ่งเป็นปลาพื้นบ้านเนาะ
โอนินวันนี้เราจะได้กินเมนูอะไรนะ
นั่นน่ะดิพี่โอคะแล้ววันนี้สรุปเราจะกินเมนูอะไรกัน
และเมนู CheatDay ในวันนี้ก็คือปลาย่างราดซอสน้ำมันใส่สมุนไพรครับอ่า
เย้ซอสน้ำมันด้วยอะอยากรู้เลย
ซอสน้ำมัน คือมันไม่ใช่น้ำมันอย่างเดียวเนาะมันจะปรุงรสเข้าไปในน้ำมันนั้นด้วยมีตัวลักษณะซอสอยู่ด้วย
อันนี้เก้าหนึ่งหรือเก้าห้าครับเชฟ
อาจจะแกโซ
อีสิบ
ค่ะ มา เย้ เราทำ
เออ โอเคครับเราขอดเกล็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาควักไส้เนาะเดี๋ยวก็กรีดตามแนวท้องอย่างนี้นะครับบางคนก็กรีดใต้ท้องก็ได้แล้วแต่
ครับ
เราก็ล้างมัน โอเคครับเราขอดเกล็ดควักไส้เรียบร้อยแล้วคราวนี้เราจะเอาไม้เนี้ยเสียบเขาเข้าไปกัน
ยับ
นะครับเอาไม้เสียบเข้าไป
เราต้องเสียบตามแนวไหนครับเชฟ
คือเสียบตามแนวนอนดีกว่าครับเพราะว่าเราปิ้งมันก็จะง่ายหน่อยนะครับ
อ่ามันก็จะเห็นว่ามันทะลุแล้วใช่ไหม
ยา
โอเค
ไม้ก็คือไม้ทั่วไปไม้ไผ่อะไรที่หาได้ง่าย
ไม้ไผ่ไม้เสียบลูกชิ้นไม้สักไม้มะค่าอะไรก็เสียบได้ก็เสียบเสียบเข้าไป
อ๋อหนูเอาไม้ยมกได้ไหมคะ
โอเคออกไปก่อนครับเดี๋ยวเพื่อทุบตะไคร้แล้วยัดไปลงท้องมันหน่อยเพื่อลดความคาวมันลงนะครับ
ครับ
โอเคเราตัดหัวตัดท้ายตะไคร้เรียบร้อยนะครับเราจะมาทุบเขาก่อนที่จะหั่นเป็นท่อนเล็กๆทุบให้กลิ่นน้ำมันหอมระเหยมันออกมาแล้วก็ทำมาหั่นเป็นไซส์ที่มันสามารถยัดเข้าไปในท้องปลาได้
ครับทำไมต้องทุบครับเชฟ
คราวนี้ใบมะกรูดด้วยเนาะเราก็หยิบมาจำนวนหนึ่งขยี้ขยี้เขานิดนึงมาเอาปลามา ครับโอเค
ว้าวว้าวว้าว
เรามีตรงท้องนะครับเราก็จับตะไคร้ยัดเข้าไปอ้าวเดี๋ยวเสร็จแล้วเราโรยเกลือเอาไปปักได้เลยครับ
เฮ้ยโรยเกลือโรยเกลือไม่ใช่ค่ะ
เออไม่ต้องเยอะนะไม่ต้องเยอะคือนิดหน่อยให้มันมีเค็มๆโอเคครับตอนนี้เราถึงขั้นตอนการย่างแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปย่างกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำมันสมุนไพรสำหรับราดทานกับปลากัน
โอเค
ไปครับ
โอเคครับมา
ไปค่ะ
ไปครับ
ย่าง โอเคครับเดี๋ยวเราจะย่างแล้วเราจะบั้งเขานิดหนึ่งนะครับเพื่อให้มัน สุกง่ายขึ้นถ้าเล็กก็สามรอยก็พอ
เชฟครับแล้วถ้าเกิดปลาตัวเล็กแค่นี้เราใช้เวลาในการย่างปลาประมาณกี่นาทีครับเชฟ
คือถ้าไฟแรงๆพี่บอกว่าห้านาทีสิบนาทีก็เสร็จนะครับ ดูจากเนื้อถ้าเนื้อมันเริ่มสุกแล้วสีมันเริ่มเกรียมเนี่ยมันก็จะสุกแล้ว โอเคครับเดี๋ยวคราวนี้ผมจะมาทำเริ่มทำตรงน้ำมันสมุนไพรแล้วเนาะ
ครับผมอ่ะขั้นตอนแรกทำอะไรครับ
นะครับแล้วก็ บิพริกกระเทียมก่อนนะครับ
อันนี้คือกระเทียมจีนใช่ไหมครับเชฟ
กระเทียมจีนกระเทียมไทยจะเม็ดเล็กๆกระเทียมจีนจะเม็ดใหญ่กว่าเราคราวนี้ขิงนะครับขิงกระเทียมพวกนี้มันจะมี น้ำมันหอมระเหยมันอยู่เวลาไปโดนน้ำมันด้วยกันเนี่ยมันก็จะหอมอันนี้พริกแห้งนะครับ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะ
อืม
อ่าเยอะหน่อยเชฟผมงงอย่างหนึ่งว่าทำไมพริกแบบนี้ครับ
หน่อยนะครับ โอเค ครับ
ทำไมถึงไม่มีสีเขียวเลยพริกแห้งอย่างเงี้ย
เขาไม่นิยมพอมามันแห้งเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบสีดำ
อ๋อมันไม่
อ๋อมันจะไม่สวย
ๆใช่มันไม่สวยครับ
สวย
โอ้ยเครื่องเทศเราเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับก็
โหแล้วแต่ละอันที่พี่โอเลือกมาแบบนี่ก็มีกลิ่นมีกลิ่นมีกลิ่นแต่ละอันคือมีกลิ่นของมันหมดเลยเนาะ
ใช่ครับคือกลิ่นพวกนี้ไม่ทำให้น้ำมันเราอ่ะหอมขึ้นแล้วคราวนี้เวลาเราหั่นทำน้ำมันพริกเราอย่าหั่นบางมากเนาะเพราะเพราะเดี๋ยวมันไหม้ใช้ชิ้นใหญ่หน่อยเพื่อให้เพื่อให้มันไหม้ช้าหน่อย
ทำไมอะคะ
โอเคเอาใส่น้ำมันลงไปในกระทะให้หน่อยครับ
ต้องใช้เยอะไหมคะ
เยอะหน่อยครับเพราะว่าเราใช้ราดปลาอ่ะบิ๊กค่อยๆใส่มาครับครับเอาจากกระเทียมก่อนเอาจากกระเทียมก่อน
งั้นหนูถือให้พี่บิ๊กอะ
อ่าโอเค โอเคครับใส่หอมมาครับ
แล้วอะไรต่อเชฟ หอม ขิงไหมเชฟ
ขิงครับขิง
แล้วนี่ก็พริกใช่ไหมเชฟ
ว้าวมันดูน่ากินมากเลยเนาะ
เชฟแล้วอย่างนี้เราเราจะดูยังไงอะให้หอมเปลี่ยนสีเหรอเชฟหรือว่า
ไม่ครับคือจริงๆเราเราทำเขาเรียก infuse น้ำมันการทำให้น้ำมันมีกลิ่นนะครับ infuse ให้กลิ่นมันออกสิบถึงสามสิบนาทีแล้วแต่ชอบว่าชอบให้กลิ่นหอมประมาณไหน
ออกขนาดไหน
อ๋อ
แต่ว่าต้องระวังมันไหม้เพราะถ้าเกิดไหม้ปุ๊บกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นไหม้มาแทน
อ๋อ
พี่โอแล้วทำไมเราไม่ปรุงตรงนี้ไปเลยทำไมเราต้องไปปรุงตรงนั้น
เพราะการใส่เครื่องปรุงมาตอนน้ำมันเดือดๆมันจะไหม้ก็จะขมเหมือนกัน
อ๋อก็ต้องรอให้มันเย็นก่อน
ใช่ครับให้มันเย็นนิดเดียวให้มันเย็นนิดเดียวครับ
มาเลยครับทางสะดวกครับเชฟทาง
โอเค
เย
สะดวกครับเชฟ
้
ระวังนะเชฟอุ้ยหอมนะ
อุ้ยได้กลิ่นหัวหอมเลยอะ
โอเค มาปรุงรสกันนะครับน้ำมันเรียบร้อยแล้วอันนี้น้ำมันหอย
ประมาณสองช้อนโต๊ะ
ซอสปรุงรส อันนี้เกลือครับเกลือนิดหน่อยพอเดี๋ยวเค็มน้ำตาล อันนี้ซอสศรีราชา พริกเผา
แค่เห็นแค่นี้ก็
โอ้ยเอออยาก
อยากกินแล้วอะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาลงไปในน้ำมัน
ครับ
แล้วไปตั้งให้มันร้อนนิดหนึ่ง
อืม
เราต้องกินรสจัดๆหน่อย
ว้าว
บิ๊กคนให้เข้ากันนะครับแล้วไปตั้งไฟให้เดือดนะครับแล้วเดี๋ยวเอามาราดปลากัน
มาครับ
ระหว่างนี้เชฟจะเอาเขียงปลามาตกแต่งรอก่อนเลย
เย้พี่บิ๊กเราต้องกลับมาตั้งไฟ
อันนี้เราต้องมาตั้งไฟใช่ไหมเชฟ
ตั้งไฟให้เดือดเลยครับ
อีกรอบนึง
มาครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดึงปลาออกจากไม้กันค่อยๆดึง ใช้มะนาวในการตกแต่งนะครับตกแต่งแล้วก็วางจริงด้วย
เสร็จแล้วเชฟโอเดือดเดือดผุดผุดเลย
มาครับวาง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 
ว้าว
อุ้ยน่ากินมากอ่ะ
กลิ่นหอมมากเลยนะโอเนน พี่ใส่ถ้วยเล็กไว้ได้ไหมเดี๋ยวเผื่อใช้ตอน
โอ้ โอเคครับและนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับเมนูปลาย่างราดซอสน้ำมันสมุนไพร อ่า
ว้าวหิวข้าว
หิวจริง
คราวนี้ถึงเวลาสำคัญต้องมาชิมกัน
แน่นอนครับถ้าเกิดเรามีเมนูชีสชีสแบบนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย
ใช่ค่ะนั่นก็คือนี่เลยข้าวแบบอร่อยอร่อยแล้ววันนี้เป็นข้าวอะไร
ข้าวนั่นเองครับผม ซึ่งข้าวที่เราใช้ในวันนี้นะคือข้าวหอมมะลิชั้นเลิศตามพนมรุ้ง
เย
ครับ
อ่า
้
ซึ่งข้าวหอมมะลิในวันนี้ครับเป็นข้าวหอมมะลิอายุหกเดือนหรือที่เขาเรียกว่าข้าวกลางเก่ากลางใหม่
อื
อ่า
ม
แหล่งที่ปลูกเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งที่ปลูกข้าวหอมมะลิชั้นเลิศที่หนึ่งของประเทศไทยอยู่ในบริเวณจังหวัดยโสธรอุบลราชธานีอำนาจเจริญซึ่งดูจากลักษณะเม็ดข้าวนะครับ
ครับ
ค่ะ
มีลักษณะยาวนะครับเวลาหุงเนี่ยจะได้กลิ่นหอมใบเตยด้วย
โอ้จริงเหรอ
นะครับผมถึงแม้กระทั่งทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับข้าวก็ยังนุ่มเหมือนเดิมนะครับซึ่งเหมาะกับกินเป็นกับข้าวแบบนี้ อ่า
อ้าว
รับรองว่าเข้ากันแน่นอน ครับผม
ว้า
อ่ะได้ถึงเวลาสำคัญแล้วลองชิมดู
อ้าว
มาครับ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ปลามันน่าสดเนาะ
อืม
ข้าวก็น่าจะนุ่มๆ
เป็นไง
พี่ว่าเนื้อปลาหวานมันมีความหวานในตัวของมันอยู่
หวานไหมครับ
เนาะมันสดอ่
แล้ว
เออมันสดมากเลย
ะ
ใช่แล้วมันมาเจอกับเอ่อพวกน้ำมันพวกพริกพวกเครื่องแกงอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
รสชาติมันไม่ได้แบบไม่ได้ฉูดฉาดอ่ะมันกำลังดีและที่สำคัญคือในข้าวมันมีกลิ่นของใบเตย
ครับ
ใช
อ่า
ว่าโอ้โหแบบดีอะโคตรดีเลยแบบว่า
่ เข้า
หวานหอมอะไรอย่างเงี้ยดีมากชอบ
นุ่มอืม
มันอร่อยมากขนาดนี้เลยใช่ไหมคะพี่บิ๊กครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ พนมรุ้งขอเป็นสื่อกลางให้กับพ่อบ้านแม่บ้านและคนที่มีใจรักในการทำอาหารให้มาเรียนรู้วิธีการทำอาหารกับเชฟมืออาชีพค่ะเพียงแค่ดูรายการของเราเท่านั้นนะคะตามสโลแกนที่ว่าพนมรุ้ง
ครับผม เชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ
ทุกครัวมั่น วันนี้นะ พวกหนูก็ต้องขอตัวไปกินปลาห้าตัวนี้ก่อนนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์
ครับผม กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe เพจเราด้วยนะครับ
แล้วก็ ใช่ค่ะ
ครับผม
ยังไงมาดูนะคะว่าในคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปทำอะไรอีก
ครับผม
แล้วจะเจอเมนูชีสชีสแบบไหนอีก ติดตามกันได้ค่ะ ตอนนี้พวกเราต้องไปแล้ว มาค่ะพี่ๆ มีห้าตัวเราก็ต้องแบ่งกันกินค่ะ
มาครับมาครับ
จริงครับ
มามา
มาครับมาครับ
ไว้เจอกันใหม่ค่ะ
ข้าว Panomrung เชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ